สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ วันนี้นัทขออนุญาตพูดเป็นภาษาทางภาคกลางนะคะ จะได้เข้าใจ กันหมดทุกท่านนะคะ เพราะว่ามี FC ท่านหนึ่งนะคะ ได้ถามเข้ามาเกี่ยวกับการสวดมนต์ทำไมเวลาสวดมนต์ถึงได้ปวดคอ ปวดบ่า ปวดไหล่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ตามความเป็นจริงนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนปกติทำงานทั่วไป เขาก็จะเรียกอาการนี้ว่า เกิดจากออฟฟิศซินโดรมนั่นเอง หรือว่าทำงานหนักนะคะ ก็เลยปวดที่กล้ามเนื้อ ปวดข้อ ปวดบ่า ปวดไหล่ เป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องปกตินั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นการสวดมนต์นะคะ เท่าที่นัทได้ฟังธรรมะ ตอนกลางคืนนะคะ ก่อนนอนนะคะ นัทฟังเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็สวดมนต์เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอเช่นกัน อาการที่พูดมานะก็เคยเป็นนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์มาแบ่งปันในสิ่งที่นัทได้ฟังธรรมะมานะคะ ก็เขาบอกว่าการสวดมนต์ขณะที่เราสวดมนต์เรามีอาการปวดข้อปวดบ่าปวดไหล่มีอาการ แน่นหน้าอกหรือหายใจไม่ค่อยออก มีอาการหาวอะไรง่วงนอนต่างๆ ก็เกิดจาก ดวงวิญญาณ นะคะ ที่เขามีความทุกข์นะคะ เขาอยู่ล้อมรอบตัวเราดวงวิญญาณต่างๆนะคะ ซึ่งขณะที่เราสวดมนต์ มันก็จะเกิด เหมือนกับการจุดแสงนะคะ มันก็จะเกิดแสงสว่างกระจายออกไปนะคะ แสงบุญที่เราสวดนะคะ กระจายออกไปจากตัวเรานะคะ แสงกระจายออกไปจากตัวเรา แล้วทีนี้ดวงวิญญาณเขา ดวงวิญญาณอาจจะเป็นออย่างเช่นดวงวิญญาณพ่อแม่เราที่ล่วงลับไปแล้ว หรือดวงวิญญาณญาติๆของเรา หรือคนที่เรารู้จัก เขาเห็นแสงบุญที่เราได้ขณะที่เราสวดนั้น ซึ่งดวงวิญญาณของเขา เอ่อมีความทุกข์ เขาก็เลยอยากได้บุญกับเรา ดวงวิญญาณต่างๆทั้งหลายนั้นก็เลยเข้ามาแฝงตัวเรา ก็เลยทำให้เรารู้สึกปวดบ่าปวดคอปวดไหล่บ้างล่ะ แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกบ้างล่ะ เวลาสวดมนต์ ก็อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามา อาจจะมีเสียงแปลกๆ อาจจะมีเสียงคล้ายเด็ก อาจจะมีเสียงแบบเป็นคนแก่ อาจจะมีเสียงแบบว่าแปลกๆแบบเอ่อเสียงแหบนะคะ เพราะว่าเกิดขึ้นกับนัทเวลานัทสวดมนต์ขับรถไปทำงานนะ ขณะที่นัทจะออกจากบ้าน นัทขับรถไปทำงาน นัทก็จะสวดพระคาถาชินบัญชรเป็นประจำทุกวันนะคะ แล้วก็อาการสวดขณะที่สวดก็มีเสียงแหบแทรกเข้ามา บางครั้งก็มีเสียงแบบก้องกังวาน เสียงเราจะก้องกังวาน แปลกๆเข้ามา คือตัวเราตัวเราคนที่ทำเท่านั้นถึงจะรู้ คนที่สวดเป็นประจำเท่านั้นถึงจะรู้ว่า จะเข้าใจได้ง่ายเลยว่า เสียงที่แปลกแล้วก็อาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับเรา อ่ามันเป็นเพราะเหตุผลนี้นะ นะคะ แต่ก่อนนะก็ไม่เคยรู้นะคะเคยสงสัยตัวเองแต่การที่นัทได้ฟังธรรมะก่อนนอนฟังพระอาจารย์นะคะหลวงตาต่างๆนะคะที่สอนธรรมะนะคะ นัทก็ฟังแล้วก็นัทถึงได้เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นเพราะอย่างนั้นอย่างนี้นี่เองอะไรประมาณนี้นะคะคือนัทฟังธรรมะด้วยนัทถึงได้รู้ว่า แต่นัทไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงนะคะแต่ความรู้สึกส่วนตัวเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะแล้วก็เอาไปพิจารณาเอาว่า มันใช่ไหมมันจริงไหมอะไรประมาณนี้นะคะคนที่สวดเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็มีอาการแปลกๆในตัวของเราก็จะรู้แล้วก็เข้าใจเองนะคะ แต่คนที่ไม่ค่อยสวดเป็นประจำไม่ค่อยสวดบ่อยนานๆทีสวดก็จะไม่เข้าใจลึกซึ้งไม่เข้าใจมากอย่างตัวนัทเองก็ไม่ได้หมายความว่านัทเข้าใจลึกซึ้งนะคะนัทยังต้องศึกษายังต้องเรียนรู้อีกเยอะเกี่ยวกับการสวดมนต์การเข้าใจอย่างลึกซึ้งเข้าใจอย่างลึกซึ้งในการสวดมนต์ก็คือนัทก็เคยมีประสบการณ์เช่นกันแล้วก็ฟังธรรมะจากพระอาจารย์ต่างๆพระเกจิดังๆนะก็ฟังมาเหมือนกันก็เลยเอามาตอบคำถามนะคะ ก็ วิญญาณต่างๆที่เขามีความทุกข์มากๆเขาก็จะเข้ามาแฝงเราบ่อยๆ ขณะที่เราสวดมนต์เห็นไหมตอนนี้ที่นัทพูดนะก็จะมีเสียงแหบแทรกเข้ามาเหมือนกันแต่อาจจะเป็นเพราะว่านัทเปล่งเสียงมากเกินไปอาจจะมีส่วนนะคะอันนี้คือพูดเรื่อง ความเป็นจริงนะคะแต่ อีกอย่างหนึ่งนัทก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมีเสียงแหบแทรกเข้ามาเวลาที่นัทให้ความรู้แชร์ ในเรื่องนี้ออกไปสู่ FC สู่ท่านผู้ฟังนะคะสู่ผู้ชม นะคะนัทก็มีเสียงแหบเอาเข้ามาแทรกแล้วนะคะตอนนี้ อาจจะเป็นเพราะอากาศหนาวด้วยนะคะก็เลยเสียงแหบอาจจะเป็นหวัดนะคะถ้าเราคิดถึงความเป็นจริงนะคะให้เราแยกแยะเวลาฟังแล้วก็ความเป็นจริงมันเป็นยังไงนะคะก็จะมีเวลาเราสวดมนต์ก็จะมีวิญญาณต่างๆนะคะคือ ทุกๆวิญญาณที่เขารู้จักกับเรานะคะเขาก็จะมามาขอส่วนบุญกับเรามารับบุญกับเรานะคะ ซึ่งขณะที่เราสวดมนต์เขาสามารถน้อมรับได้แต่ว่าการที่เขาน้อมรับมันได้บุญไม่มากเท่ากับการเข้ามาแฝงตัวเราขณะที่เราสวดคือเขาได้เต็มๆได้รับบุญเต็มๆจากตัวเรานั่นเองทำไมวิญญาณเขาถึงชอบมาแฝงเราขณะที่เราสวดมนต์บ่อยๆคือเขาได้รับบุญเต็มๆไงคะเขาก็เลย เข้ามาแฝงในตัวเรานะคะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาบ่อย เขาก็จะได้รับความละเอียดมากขึ้นเท่านั้น ในเมื่อเขาได้รับความละเอียดมากขึ้นเท่าไหร่ เขาก็จะเหมือนกับว่าเขาได้รับบุญมากพอ ความทุกข์นั้นก็คลายออกไป แล้ววิญญาณนั้นเขาก็จะค่อยๆห่างจากตัวเรา เขาก็จะไม่มาแฝงเรานะคะ เพราะว่าเขาได้รับบุญมากพอแล้วนะคะ เขาก็เหมือนกับว่าเขาแบบหมดทุกข์ คือความทุกข์ที่เขามีทุกข์มากเนี่ย ก็จะผ่อนคลายออกไป เขาได้รับบุญจากเรามากพอ เขาก็จะค่อยๆออกไป จะไม่มาแฝงเราบ่อยนะคะ เขาค่อยเขาก็จะค่อยตีห่างจากตัวเรา วิญญาณนั้นนะคะ เขาได้รับบุญมาก เขาได้เพียงพอแล้ว เขาก็จะค่อยตีห่างออกจากเรานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายิ่งสวด ยิ่งมีอาการเหนื่อยมาก ปวดมาก แน่นหน้าอกมาก อย่างนั้นอย่างนี้เกิดขึ้นกับตัวเรา คือจะเกิดขึ้นกับเราบ่อยครั้ง บ่อยครั้ง ก็แสดงว่าดวงวิญญาณต่างๆนะคะ ที่เขายังมีความทุกข์มาก คือเขายังไม่ได้รับบุญเพียงพอนะคะ ยังไม่ได้รับความละเอียดมากพอ เราก็จะยังมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นกับเราอย่างต่อเนื่องนะคะ ทุกครั้งขณะที่เราสวดมนต์ เพราะว่าวิญญาณต่างๆ เขายังไม่มีความสุขพอ เขายังไม่ได้รับบุญมากพอ ความละเอียดยังไม่ได้มากพอ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยกลับกลายเป็นว่า ขณะที่ทุกครั้งเวลาที่เราสวดมนต์ เขาก็จะมาแฝง แฝงเรา แฝงเราอยู่ตลอดเวลานะคะ จนกว่าเขาจะอิ่มบุญกับเรา จนกว่าเขาจะได้รับความละเอียดมากพอ เขาถึงจะตีห่างจากเรา วิญญาณนั้นเขาถึงจะไม่มาแฝงเรานั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราสวดมนต์บ่อยมาก บ่อยมากจากอาการที่เราเคยเป็น แล้วทีนี้หลังจากนั้นเราอาการที่เราเป็นมันค่อยๆหายไป ค่อยๆหายไป ก็แสดงว่าบุญที่เราได้ทำนะคะ อย่างสม่ำเสมอกับดวงวิญญาณต่างๆ ที่เขามีความทุกข์ แล้วเขาได้รับบุญจากเรา เขาได้รับเพียงพอแล้ว นั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ การสวดมนต์บ่อยๆเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เอ่อ ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร แล้วก็ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับใคร ซึ่งเป็นการสะสมบุญทำให้เราได้สะสมบุญไปในตัวนะคะ ซึ่งบุญเก่าเราก็มีอยู่แล้ว แล้วก็บุญใหม่ที่เราสร้างก็เหมือนเป็นการสะสมบุญนะคะ เราจะใช้บุญเก่ามันก็หมดไปเปล่าๆใช่ไหมคะ เราก็ต้องหมั่นสะสมบุญใหม่ไว้ต่อในภายภาคหน้านะคะ เราทำบุญใหม่เพื่ออะไร เพื่อว่าวันใดวันหนึ่งเผื่อเราตายไปนะคะ เราไปตกอยู่ตรงไหนเราก็ไม่รู้ เวรกรรมที่เราเคยทำมาแต่ชาติปางก่อน หรือว่าเวรกรรมในปัจจุบันที่เราสร้างมา เมื่อเราตายไปนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไร บุญใหม่ที่เราได้สร้างสะสมไว้ บุญนั้นก็จะมาช่วย ลดกรรมในสิ่งที่เราได้ทำนะคะ อาจจะไม่หมดเวรกรรมอาจจะไม่หมด แต่ก็เป็นการช่วยบรรเทากรรมนะคะ ที่เราได้ทำมานั่นเองทำทำไมเราถึงต้องหมั่นสะสมบุญไว้สะสมบุญไว้เพื่อกรรมในชาติหน้านะคะ เพื่อไป ช่วยเรา ใน ครั้งต่อไปนะคะ เพื่อเป็นการช่วยลดกรรม ในชาติต่อไป ถ้าเกิดว่าเราตายไปนะคะ บุญที่เราได้สะสมก็จะช่วยลดกรรมนั่นเองนะคะ แล้วก็การที่เราได้สวดมนต์บ่อยๆ ถือว่าเราได้บุญมากๆนะคะ เพราะว่าการที่เราแบบว่า สวดมนต์ แสงบุญต่างๆก็จะกระจายออกไปใช่ไหมคะ ก็เปรียบเสมือนว่าเราเป็นเครื่องบินลำใหญ่ เครื่องบินหนึ่งนะคะ ถึงเวลานะคะ ผู้คนก็จะหลั่งไหลเข้ามาขึ้นเครื่องบินนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ตัวเราเป็นการจุดประกายแสงบุญนะคะ แล้วก็เวลาเราสวดมนต์บุญก็กระจายออกไปนะคะ แล้วดวงวิญญาณต่างๆนะคะ ดวงวิญญาณที่เขารู้จักเรา พ่อแม่เราที่เสียชีวิตนะคะ ผู้ที่ล่วงลับไป ญาติพี่น้องต่างๆ วิญญาณต่างๆ ที่เขารู้จักเรา เขาเห็นแสงบุญที่กระจายออกจากตัวเราเนี่ย ส่งออกไปกระจายออกไป ดวงวิญญาณต่างๆ เขาเห็นเขาก็จะรีบเข้ามารับบุญจากเรา ก็ถือว่าเราได้บุญมากๆนะคะ ที่เราช่วยให้ดวงวิญญาณต่างๆ เขาได้รับบุญกับเรา นะคะ ก็การสวดมนต์เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ก็ถือว่าเป็นที่โปรดปรานของเหล่าเทวดานะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาชอบเราด้วย เพราะเวลาที่เราสวดมนต์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาก็มารับฟังกับเราด้วย ก็ทำให้แบบว่า สบายผ่อนคลาย สบายกายสบายใจทำให้เย็นแล้วก็สบาย เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ยินเสียงสวดมนต์เราด้วยเช่นกัน พอได้ฟังแล้วรู้สึกเย็นสบายคลายทุกข์นะคะ ก็ทำให้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบคนที่สวดมนต์เช่นกัน และผลบุญที่เราได้สวดมนต์ก็ทำให้เทวดาฟ้าดินนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองเราเช่นกันนะคะ เวลาที่เราเดินทางไปไหนมาไหนหรือว่าเราจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ คุ้มครองเรานะคะ ให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ขจัดปัดเป่าศัตรูหมู่มารทั้งหลายทั้งปวงนะคะ แล้วก็ขจัดปัดเป่าโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงออกไปด้วยเช่นกันนะคะ ถือว่าคนที่สวดมนต์บ่อยๆ เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอก็เป็นที่รักของ เหล่าเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นกันนะคะ หลังจากที่เราสวดมนต์แล้วนะคะ ก็ เราก็สามารถแผ่บุญบารมีให้กับองค์สมเด็จที่เราสวดนะคะ แล้วก็แผ่บุญบารมีให้กับสามแดนโลกธาตุ แผ่บุญบารมีให้กับเทวดาทุกๆพระองค์เทวดาทั่วโลกทั่วจักรวาลนะคะ คือแผ่บุญบารมีให้ท่านก่อน แล้วก็ค่อยขอพรท่านนะคะ แต่ถ้าเราเป็นคนที่หมั่นสวดมนต์เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอแล้ว นัทเชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เทวดาทุกๆพระองค์นะคะ เทวดาทั่วโลกทั่วจักรวาลแล้วก็เทวดาที่คุ้มครองตัวเรา ท่านจะให้พรเรา เองนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ขอพร แต่ถ้าเราสวดมนต์แล้วก็แผ่บุญบารมีให้ท่านนะคะ เราได้รับแน่นอนนะคะ เราเราได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเทวดา แน่นอนนะคะ แล้วก็ถือว่าการสวดมนต์เป็นการสร้างกรรมดี แล้วก็เกิดอานิสงส์ผลบุญมากนะคะ ก็ยังไงก็ขอเชิญชวนนะคะ เพื่อนๆนะคะ ทุกคน คนเราทุกคนมีความรักโลภโกรธหลงนะคะ ซึ่งตัวนัทเองก็เป็นเหมือนกันไม่ใช่ว่าที่นัทมานั่งพูดแล้วนัทเอ่อไม่มีความรู้สึกความทุกข์อะไรนัทไม่มีไม่ใช่นะคะ คือนัทก็มีเช่นกันกับท่านผู้ชมนะคะนัทถึงได้สวดมนต์เป็นประจำนะคะ เพื่อบรรเทาเพื่อคลายทุกข์นะคะ เพื่อทำให้จิตใจเราสบาย ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่ถาโถมเข้ามานะคะ อย่างน้อยนะคะ การสวดมนต์ก็เป็นการที่ช่วยดึงสติทำให้เราเนี่ยมีสติในการดำรงชีวิตมากขึ้นนะคะทำให้การสวดมนต์ก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนเรานะคะทำให้ผ่อนคลายทำให้เราเย็นสบายนะคะ จากทำให้แบบว่าดับความทุกข์ได้ดีนะคะ เป็นยารักษาจิตใจเราเป็นอย่างดีนะคะ การสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ค่ะนัทก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟัง ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากแชร์ส่งต่อบุญออกไปนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นัทด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นัทด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ